วัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเล่านะครับกับประวัติความเป็นมานะครับกับขนมไหว้พระจันทร์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไปที่เซเว่นช่วงนี้นะครับก็จะเห็นนะครับหรือว่าไปตามท็อปหรือเซ็นทรัลเนี่ยก็จะเริ่มเห็นกันแล้วครับวางขายนะครับกับขนมไหว้พระจันทร์หลายคนก็อยากสงสัยนะครับว่าทำไมมันมาช่วงนี้นะครับมันไม่ขายทั้งปีนะครับแบบพวกเลแบบไอ้พวกขนมไข่นะครับ ก็ มันจะขายเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นเพราะมันเป็นความเชื่อของชาวจีนครับว่า เราจะไหว้พระจันทร์ในวันเพ็ญเดือน8นะครับเดือนอื่นเขาไม่ไหว้กันนะครับ เพราะสาเหตุนะครับมันมาจากว่าช่วงเดือนนี้มันเป็นช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว พอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับเขาก็ต้องหากิจกรรมนะครับทำเพื่อว่าให้เกิดความสมานฉันท์นะครับในชุมชนนะครับแล้วก็ในสังคม ซึ่งมันคล้ายๆกับประเพณีของไทยครับที่เราก็จะมีประเพณี 12 เดือนของเรานะครับ มันก็คือคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเขาเลือกไหว้พระจันทร์ไว้แค่เดือน 8 และอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ขนมไหว้พระจันทร์ดัง เพราะว่าเขาถือว่าเป็นขนมที่สร้างความสมานฉันท์นะครับ แล้วก็ประกาศเอกราชให้กับประเทศจีนนะครับ เพราะว่าในสมัยนะครับที่ราชวงศ์หยวนนะครับ ก็คือราชวงศ์ของที่ชาวมองโกนะครับเข้ามาปกครองประเทศจีนนะครับ ซึ่งในช่วงปลายราชวงศ์หยวนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ ชาวจีนไม่พอใจการปกครองของชาวมองโกนะครับ เขาก็เลยมีวิธีการต่อต้านนะครับ ก็ต้านมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งรบทั้งอะไรปุ๊บเนี่ย สุดท้ายนะครับเขาก็ใช้ขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเนื่องจากขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยเป็นขนมที่มีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ ข้างในสามารถสอดไส้ได้ เขาก็สอดไส้เป็นกระดาษเข้าไปนะครับ ว่าเฮ้ยวันนี้ยามสามนะครับ เราต้อง ฆ่าชาวมองโกนะครับ อันนี้ก็คือทำให้นะครับชาวฮั่นนะครับ หรือว่าชาวจีนนะครับ สามารถประกาศเอกราชได้จากชาวมองโกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตำนานตำนานหนึ่งนะครับ แต่ว่าความจริงอ่ะขนมไหว้พระจันทร์เขามีมานานแล้วเพียงแต่ว่าในช่วงราชวงศ์หยวนเขาก็แบบเฮ้ยมันมีการต่อต้านกันเกิดขึ้นนะครับ กับชาวมองโกแล้วก็เลยแบบสร้างกิมมิคขึ้นมานะครับ เพื่อให้สามารถ ต้านชาวมองโกได้ แล้วสุดท้ายก็สามารถขับไล่ชาวมองโกออกไปจากแผ่นดินจีนได้ แล้วก็สถาปนาราชวงศ์หมิงได้นะครับ โอเคครับก็ขอจบความรู้ในการ พูดเกี่ยวกับขนมไหว้พระจันทร์ไปดีเบตเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ